สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมหมีกี้นะครับ และนี่คือลองรีวิวแบบบ้านๆสไตล์หมีกี้ <laughs> เปิดช่วงใหม่แม่งเลย กับเกม LOL นะครับ patch ที่ 25 นะครับ ซึ่งหลักๆของ patch นี้นะครับ ก็คือการรวมเซิร์ฟนะครับ เป็นการรวมเซิร์ฟ Southeast Asia ทั้งหมดเลยนะฮะ มารวมไว้อยู่ในเซิร์ฟเซิร์ฟเดียว <laughs> จะไม่ได้มีแค่คนไทยอย่างเดียวแล้วนะ จะมีแบบต่างชาติเพื่อนบ้านมาเยอะแยะเลย และแน่นอนครับ พอเวลารวมเซิร์ฟเนี่ย ping มันก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่ผมเล่นมาก็ประมาณเด้งขึ้นไปประมาณ 30 40 นะฮะ แต่ก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าที่เห็นหลักๆเลยนะ คือหาห้องง่ายขึ้นมากครับ เวลาเล่น rank เนี่ยปกติ 10 นาที 20 นาที ตอนนี้ประมาณ 3 นาที 4 นาทีก็หาได้แล้ว ถือว่าแจ๋วเลยฮะ แล้วก็ใน patch นี้มีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แล้วก็ย้ำก่อนนะครับว่าผมจะรีวิวแบบคร่าวๆ สไตล์บ้านๆ ที่ผมเจอมากับตัวนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นได้ประมาณตา 2 ตาเอง ยังไม่ได้แบบว่าเจาะลึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมกลัวผิด <laughs> เราก็เอาแบบที่มันแบบว่าเข้ามาเห็นชัดๆนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลนี้มันตกหล่นไปเว้ย ข้อมูลนี้ควรจะเสริมหน่อยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ให้คนที่เข้ามารับชมเนี่ยจะได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันอย่างแรกเลยครับ ก็คือตัวของ Battle Pass <laughs> มาถึงก็เสียตังค์เลยเว้ย <laughs> โดยที่ Battle Pass เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 บทนะครับ โดยแต่ละบทเนี่ยก็จะมีquest ของมันนะครับ แล้วก็เป็นเลเวลเหมือนเดิมเลย ซึ่งแต่ละเลเวลก็จะได้ของตามนี้เลยนะฮะ พอเวล 20 เนี่ย เราก็จะได้ skin ฟรีมา 1 skin อย่างนี้เป็น skin ธีม Noxus นั่นเองที่อยู่ใน cinematic อะฮะ ล่าสุดของทาง Riot โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ กาชาปอง <laughs> โอ้ย มาให้ซื้อกันอีกแล้ว ซึ่งโชคดีมากที่ผมไม่ได้เล่นเซตนะครับ แต่ว่าคนที่เป็น main Sett อาจจะไม่พลาดนะฮะ หรือพลาดก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยดวงไม่ดีเนี่ย 6,000 นะครับ skin เนี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งตัวละครใหม่เนี่ยยังไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ ตัวละครใหม่แชมเปี้ยนใหม่เนี่ยยังไม่เข้ามานะครับ แต่ว่าจะมี skin ที่สามารถซื้อได้เพิ่มมา1 skin ก็คือ skin ของ Ezreal นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นโหมดฝึกซ้อมแล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการรีวิวนะครับ โอเค สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือ map นั่นเอง มันจะไม่ดูสดใสเหมือนเมื่อก่อนละ มันจะดูมีความอึมครึมเหลืองๆเย็นๆนะฮะ ซึ่งผมชอบนะ ตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ยผมชอบมาก มันดูสิ้นหวัง มันดูแบบเหมาะกับสงครามดี <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือ turret ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นธีมของ Noxus นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เห็นนะ ดูเป็นป้อมปืนมากขึ้นเลยฮะ ดีกว่าไอ้ลูกกลมๆ patch ที่แล้วเยอะเลย <laughs> มันจะดูความเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็มีความเท่ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งสวยนะผมชอบผมชอบ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่างแรกเลยที่ผมจะบอกนะครับซึ่งมันสำคัญนะก็คือนี่ฮะทุกคนกดแท็บนะครับแล้วจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคือภารกิจนะครับซึ่งเราจะต้องทำภารกิจเนี่ย3อย่างนะครับเพื่อจะได้รางวัลคือการอัปเกรดรองเท้าแล้วก็ซื้อรองเท้าใหม่ ซึ่งภารกิจทั้ง3อย่างเนี่ยก็จะมี 1 First Blood นะครับทีมไหนที่ได้ First Blood ก่อนทีมนั้นจะได้แต้มนั้นไปนะครับ1แต้ม ทีมที่2นะครับอย่างที่2พูดผิดอย่างที่2นะครับ First Turret ถ้าทีมไหนทำลายป้อมของฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนก็จะได้อีก1แต้มนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับการสังหาร monster นะครับ monster ในตำนาน3แคมป์นะครับก็คือ มังกรแล้วก็พวกกัฟพวกลิฟอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือถ้าสมมุติว่าเราฆ่ามังกรได้1ตัวก็จะได้1ขีด ถ้าฆ่ากัฟอีก1กองก็ได้อีก1ขีดแล้วก็กลับมาฆ่ามังกรอีก1ตัวก็ได้อีก1ขีดเป็น3ขีดพอครบ3ขีดเราจะได้1แต้มนะครับเข้าใจกันไหม ก็คือฆ่าได้ครบ3แคมป์มาแหละเราจะได้1แต้ม ซึ่งภารกิจเนี่ยถ้าเราทำ2ใน3สำเร็จนะฮะมันก็จะได้การอัปเกรดเลย เดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูแล้วกันก่อนอัปเกรดนะเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า รองเท้าเนี่ยตอนแรกเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอเพิ่มเงินก่อน เดี๋ยวเรามาซื้อรองเท้าแบบธรรมดากันก่อนนะครับรองเท้าธรรมดาเนี่ย ผมจะขอเลือกเป็นรองเท้าตีไวแล้วกันนะครับจะมีความเร็วโจมตีอยู่ที่ 25% แล้วก็ความเร็วขึ้นที่อยู่ที่ 45 นะครับแต่ว่าถ้าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำภารกิจสำเร็จก่อนติ๊งปอง ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีกรอบสีแดงๆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ความเร็วในการโจมตีผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 30% นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถซื้อรองเท้าเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่างก็คืออันนี้นี่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จเราจะไม่สามารถซื้อได้นะครับ โดยที่วิธีที่เราจะสามารถซื้อได้เนี่ยก็คือต้องมีของ Legendary 2 ชิ้นก่อนนะแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จเดี๋ยวผมซื้อของ Legendary สัก2ชิ้นแล้วกัน เอาเป็น อะไรดีอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แล้วกันโอเคตอนนี้เราซื้อได้แล้วนะเราก็ซื้อไปเลยราคาอยู่ที่ 1,850 นะครับก็คือถ้าเราซื้อของไปแล้วเนี่ยจะเหลือแค่750นะ โอเคมาดูกัน ก็คือมันจะมีการโจมตีใส่แชมเปี้ยนจะมอบความเร็วเคลื่อนที่ 15% อะไรก็ว่าไปมันจะมี buff เพิ่มมานะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นจาก 30 เป็น 40 นะครับแล้วก็เคลื่อนที่จาก 45 เป็น 50โอเค ทีนี้นะฮะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือมันจะมีตัวสัตว์ประหลาดอะผมไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> มันต้องเรียกว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันจะชื่อว่าอาคาทานถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะฮะชื่ออาตคารอาตคารไม่ใช่อาคาทานอาตคาร ซึ่งจะเกิดทุกนาทีที่ไม่ใช่ทุกสิ ซึ่งจะเกิดนาทีที่ 20 นะครับ โดยที่มันจะเกิดฝั่งบนก็ได้หรือฝั่งล่างก็ได้นะฮะเนี่ยมันจะเกิดประมาณตรงนี้ฮะ จะเกิดบนก็ได้จะเกิดล่างก็ได้อยู่ที่ว่าฝั่งไหนฆ่าแชมเปี้ยนหรือทำความเสียหายได้มากกว่ากัน สมมุติว่าผมอยู่เลนบนนะครับ แล้วฆ่าได้ 10 ตัวเลยอะภายในเวลา 14 นาทีนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนมันจะนับแค่0ถึง14 นาที ถ้าสมมุติผมฆ่าได้ 10 ตัวเลยอะมันก็จะไปเกิดฝั่งบนนะฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีเหมือนเป็นกำแพงขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผม teleport ไปให้ดูแล้วกัน teleport teleport อ่ะนี่ มันจะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ คือมันจะสุ่มนะครับว่าจะอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง แต่ว่าถ้าไม่มีการฆ่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คือไอตัวอัตคารเนี่ยจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือ 1 Voracious Atakhan ก็คืออัตคารที่จะเกิดขึ้นเมื่อไม่มีการฆ่าหรือฆ่ากันน้อยมากอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนอันที่2นะครับคือ Ruinous Atakhan อันนี้คือแบบฝั่งไหนฆ่าเยอะนะฮะก็จะเกิดฝั่งนั้น ซึ่งผมอาจจะ <laughs> พูดชื่อผิดนะยังไงกราบขออภัยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือไอ้ดอกไม้เนี่ย เวลาเราตีเนี่ยเราจะได้ EXP เพิ่มขึ้นนะฮะ นี่ศัตรูก็ตีเห็นไหมศัตรูก็ตีได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวอัตคารเนี่ยโผล่ขึ้นมา มันจะมานาทีที่ 20 นะฮะ เดี๋ยวเราเร่งเวลาไปสัก 10 นาทีแล้วกัน โอเค เมื่อกี้ผมเร่งเวลาแล้วเกมจบเลยนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราอันนี้เลยกันเสกมันออกมาเลยแล้วกัน จะได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมขอซื้อของกัน เรียบร้อยครับ ตอนนี้อัตคารโผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ เป็นอัตคารตัวสีแดงนะครับ นี่ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ มีเลือดอยู่ 18,000 <laughs> โคตรเยอะเลย <laughs> โอเค ซึ่งผมจะทำการฆ่ามันให้ดูเลยแล้วกัน ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะ skill ของอัตคารเนี่ยมันก็จะเนี่ยฮะโอ้โห ดูดูดู skill มัน <laughs> skill มันอลังการอยู่นะ เออผมก็ลืมซื้อของมานะ ไม่งั้นป่านนี้น่าจะตีตายไปตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร โอเค มาดู skill มันเฉยๆโอเค เดี๋ยวผมตัดตอนใกล้ตายเลยแล้วกัน ตายซะ โอเค เรียบร้อยฮะ เห็นไหมฮะว่าผมจะมี buff ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย ไอตัวที่ชื่อว่า Voracious เนี่ย มันถ้าเราฆ่าได้เนี่ย เราจะมี buff เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ ในช่วง 150 วินาทีนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะ ครั้งแรกถูกสังหารคุณจะเข้าสู่สถานะหยุดนิ่งเป็นเวลา 5.5 วินะครับ แล้วก็ถูก teleport ไปยังบ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับก็คือเราเป็นอมตะนั่นเอง แล้วก็อันนี้ครับอีกอย่างหนึ่งอีก buff หนึ่งก็คือจะได้รับ 40 ทองจากการโค่นแชมเปี้ยน อันนี้จะอยู่ตลอดไปเลยนะครับ ไม่มีการหายไปแต่อย่างใด อันนี้นะเฉพาะอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่คือพอครบ 150 วิก็จะหายไป เวลาผมตายเนี่ยผมจะไม่ตายเข้าใจไหมมันจะ warp กลับบ้านให้ ทีนี้เราจะมาดูอีกอัตคารหนึ่งนะฮะ เป็นอัตคารที่คิวกันเยอะชิบเป๋งเลย ซึ่งผมบอกก่อนเลยแล้วกันว่าอัตคารตัวนี้จะทำให้ buff ของ monster ในตำนานเนี่ยเพิ่มขึ้น 25% นะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราได้ buff ของมังกรลมแล้วกัน มันจะวิ่งเร็วขึ้นถูกไหมฮะ ก็จะบวกไปอีก 25% นะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน สร้างอาคารมีปะวะ มีสร้างอาคารไหม ขอดูก่อนนะทุกคน มันเป็นของใหม่อ่ะผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า มันก็ นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงรูนอาคารที่เลนบน อ่ะ อ้าวไม่เห็นโผล่มาเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เสกรุยนัสอัตคารมาได้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราลองฆ่ากันดูแล้วมาดูซิว่าเราจะได้ buff อะไรนะมาเจอกันหน่อย อันนี้ผมไปซื้อของมาเพิ่มแล้วน่าจะดีขึ้นมากว่าเมื่อก่อนเยอะเอาสิโอเคครับตอนนี้มันใกล้ตายละ นี่ไงเราตายซะเรียบร้อยฮะเราจะได้ buff มาอีก1 buff นะครับก็คือนี่ฮะ effect buff ของ monster ในตำนานตัวอื่นทั้งหมดเพิ่มขึ้น 25% นะครับแล้วก็ดอกไม้จะบานสะพรั่งขึ้นอย่างเยอะเลยเราจะได้เวลเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะไปตีมังกรให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามานะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับก็จะมีภารกิจที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ตัวของอาคารนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็รองเท้าอีกอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกประมาณหนึ่งนะฮะพวก minion ที่มีเลือดมากขึ้นน้อยลงหรือการโจมตีของ minion มันเบาลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมจะไม่เจาะลึกตรงนั้นละกันนะครับเพราะว่ากลัวผิดไอ้ที่ทำอยู่ตอนนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีผิดพลาดอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ผมก็ คิดว่าน่าจะถูกเกือบทั้งหมดแหละ อาจจะอ่านชื่อผิดหรืออาจจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะเล็กน้อยโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูหน้าของ patch note จริงๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะฮะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า patch note แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีแล้วกันนะครับพวก buff ตัวละคร nerf ตัวละครอะไรนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ช่ำเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เรามาสรุปกันดีกว่าก็คือ 1 เลยนะครับ map นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ก็จะเป็นธีมของ Noxus นะครับ มีความอึมครึมความแบบช่วงเย็นอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ Atakhan ที่จะมีทั้งหมด 2 ตัวก็คือ Voracious Atakhan แล้วก็ Ruinous Atakhan ถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะครับ แล้วก็ Atakhan เนี่ยมันจะมีการเกิดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานั้นอ่ะเราสามารถต่อสู้กับศัตรูแล้วก็ ฆ่าได้มากน้อยเพียงใดถ้าเราฆ่าได้น้อยๆ หรือฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย ก็จะเป็นตัวของ Voracious ที่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเราฆ่าเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นของ Ruinous ซึ่ง Ruinous เนี่ยกับVoracious เนี่ยจะมี buff ที่ต่างกันนะ อย่าง Voracious เนี่ยก็จะอย่างที่เห็นเลยครับ ก็คือจะได้ทอง 40 เป็นโบนัสนะครับ ทุกครั้งเมื่อฆ่าแชมเปี้ยน แล้วก็เอฟเฟกนะครับป้องกันการตาย 1 ครั้งในระยะเวลา 150 วิ เมื่อเราตายเนี่ยเราจะเป็นสภาพแบบหยุดนิ่งนะฮะแล้วก็ warp กลับบ้าน ซึ่งเราจะไม่ตาย ส่วนของ Ruinous เนี่ยจะได้ buff ของ monster ในตำนานเพิ่มขึ้น 25%นะครับ อย่างที่มันบอกเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเนี่ยฮะ buff ของ Ruinous Atakhan นะครับเมื่อโค่นล้มไปได้แล้วเนี่ยทีมที่สังหารเขาเนี่ยจะได้รับรางวัลนะครับจาก monster ในตำนานเพิ่มขึ้น 25% ไปจนจบเกม รวมถึงรางวัลก่อนหน้านี้ที่ได้ไปแล้วนะครับ เช่น stack วิญญาณมังกรอะไรพวกนี้ครับมันก็จะบวกให้หมดเลยต่อให้เราแบบฆ่ามังกรไปแล้ว 3 ตัว แล้วค่อยไปฆ่าตัว Atakhan เนี่ยไอ้3อันนั้นมันก็จะเพิ่มให้ด้วยนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาตัว Ruinous Atakhan ตายเนี่ยมันก็จะ มีดอกไม้เพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็ไปตีดอกไม้แล้วก็เก็บ XP ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะ ก็คือพวกรองเท้าทั้งหลายแหล่นะครับ รองเท้าก็จะมีเพิ่มความเร็วเนี่ยบวก 5%เร่ง skill 5%เจาะเกราะเวทบวก 4 หน่วยอะไรก็มันไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นเพิ่ม 5 หน่วย ทุกอย่างจะเพิ่ม 5 หน่วยหมดเลยนะเห็นไหมแต่ว่าเจาะเกราะเวทจะเพิ่มแค่ 4 อย่างเดียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อันนี้คือรองเท้าใหม่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 750 บาท ทุกอันเลยนะ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ตามที่เห็นเลยฮะ อย่างอันนี้เป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ ก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15%เมื่อโจมตีนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นรองเท้าที่เอาไว้เร่ง skill นะครับ ก็คือเมื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ย การใช้เวทครั้งต่อไปหรือการ buff เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่อีก 10%มันจะเป็นการ buff ความเร็วเคลื่อนที่ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าวิธีการใช้จะแตกต่างกันออกไป โอเค ทีนี้เราจะมาดูทางด้านของอ๋อผมลืมให้ดูเลย มันมีเอฟเฟกต์ teleport ใหม่นะครับเดี๋ยวผม ขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเอฟเฟกต์ teleport มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือมันไม่ได้ warp ไปเลย มันจะพุ่งไปเลยนะฮะ เราจะเห็นเป็นตัวละครพุ่งไปเลยนะ <laughs> โอเค ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก โอเคครับ ต่อไปมาดู minion ในเลนกัน ซึ่งเนี่ยฮะเหตุผลที่ผมไม่เจาะลึกรายละเอียด เพราะว่าผมไม่เข้าใจ <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนเลือดมันอาจจะน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็ประมาณนี้ละกัน โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ เป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาแล้ว แล้วก็พวก buff อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแอสคาริสตานะครับที่ buff ขึ้นมาทวิสนะฮะวาลาส ที่ buff มานะครับ แล้วก็มีไอเทมใหม่มาชิ้นหนึ่งนะฮะ เป็นไอเทมที่รู้สึกว่าจะมาจากอารามปะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ซึ่งมันเป็นไอเทม ของแบบพวกสายถึกอะ พวกสายถึกที่ใช้เวทนะฮะอ่ะดูมันก็จะประมาณนี้แหละฮะ เพิ่มเวท 60 เพิ่มพลังชีวิต 350 แล้วก็เร่ง skill อะไรเงี้ย สร้างความเสียหายเวทนะฮะด้วย skill กดใช้เนี่ย จะทำให้ความต้านทานของคนที่โดนเนี่ยลดลง 5%เป็นเวลา 6 วิอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรละฮะ ที่เหลือก็ทั่วไปละ โอเคครับทุกคนก็ขอจบลองรีวิวแบบบ้านๆสไตล์หมีกี้ <laughs> พูดชื่อแล้วเขินว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการรีวิวนี้เป็นการรีวิวจากที่ผมเล่นมากับตัวเองนะครับ ไม่ได้มีการแบบว่าเจาะข้อมูลลึกไปอ่านอะไรขนาดนั้นไม่มีนะครับ ก็แค่แบบว่าอะไรที่เพิ่มเข้ามาเราก็จะบอกอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะบอกอะไรที่มันเป็นแบบหัวข้อใหญ่ๆ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ อะไรที่มันผิดพลาดก็บอกกันได้ แล้วก็อะไรที่มันตกหล่นไปก็บอกกันได้ ข้อมูลที่มันสำคัญที่ผมไม่ได้พูดก็สามารถบอกกันได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชม สามารถมีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย